แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ ข่าวนี้เป็นงานแถลงข่าวประเพณีตากธัมม์ตานข้าวใหม่หิงไฟพระเจ้าที่วัดสูงเม่นประจำปี 2567 ค่ะ เมื่อเวลา 16 นาฬิกาของวันที่ 16 มกราคม 2567 บริเวณหน้าวิหารพระเจ้าใจดีวัดสูงเม่น พระครูปัญญาสรรวินิต เจ้าอาวาสวัดสูงเม่น เป็นประธานเปิดงานแถลงข่าวงานประเพณีตากธัมม์ตานข้าวใหม่หิงไฟพระเจ้า ประจำปี 2567 และงานสมโภชองค์พระเจ้าใจดี บูรณะปิดทองใหม่ที่วัดสูงเม่นในรอบ 187 ปี โดยมีผู้ร่วมแถลงข่าว 9 ท่าน ได้แก่พระครูปัญญาสรรวินิต เจ้าอาวาสวัดสูงเม่น พระมหาสิทธิชัย ชยสิทธิ์ เจ้าอาวาสวัดร่องฟอง พระครูวิบูลสรภัญ รองเจ้าอาวาสวัดสูงเม่น นายนครสายยืด นายอำเภอสูงเม่น นางจงกลณี อินทรสมใจ นายกเทศมนตรีตำบลสูงเม่น ดร.ทัศนี ดอนเนตร วัฒนธรรมจังหวัดแพร่ นางอนงค์รักษ์ กันธิยาใจ ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดแพร่ นายอนันต์ สีแดง ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานแพร่ และนางผุษดี ดวงเนตร พัฒนาการอำเภอสูงเม่น โดยมีนายเอกชัย วงศ์วรกุล ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดแพร่ นายอดิศร ชัยบุญเรือง ประธานหอการค้าแพร่ และแขกผู้มีเกียรติพร้อมสื่อมวลชนทุกแขนงร่วมงานแถลงข่าวค่ะ โดยงานประเพณีนี้จะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 23-25 มกราคม ที่วัดสูงเม่น อำเภอสูงเม่น มีกำหนดการในวันที่ 23 มกราคมค่ะ เริ่มตั้งแต่ 7 นาฬิกาจะมีทำบุญตักบาตรและแสดงธรรมอานิสงส์ตากธรรมตานข้าวใหม่หิงไฟพระเจ้าจำนวน 1 กัน และพิธีอัญเชิญคัมภีร์ใบลานชุดตากธรรมปฐมฤกษ์ 67 คัมภีร์ จากหอนิพพานสู่วิหารพระเจ้าใจดีวัดสูงเม่น จากนั้นเวลา 9 นาฬิกาจะเปิดนิทรรศการตากธรรมเมืองคัมภีร์โบราณ 5 ฐานการเรียนรู้ กว่าจะเป็นคัมภีร์ใบลานวัดสูงเม่น จากนั้น 9 นาฬิกา 30 นาทีจะมีพิธีปฏิบัติธรรมแบบธรรมนุสติปฐมฤกษ์ประจำปีพุทธศักราช 2567 เวลา 11 นาฬิกาถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสามเณร จากนั้นเวลา 13 นาฬิกาจะมีพิธีปฏิบัติธรรมแบบธรรมนุสติปฐมฤกษ์ประจำปีพุทธศักราช 2567 เวลา 15 นาฬิกา 30 นาทีเตรียมขบวนแห่ธรรมที่ยาวที่สุดในโลก ประเพณีตากธรรมตานข้าวใหม่หิงไฟพระเจ้า ที่หน้าอาคารไม้ที่ว่าการอำเภอสูงเม่นหลังเก่าที่บูรณะใหม่ เป็นจุดเริ่มต้นขบวน จากนั้น 16 นาฬิกาจะเริ่มขบวนแห่ธรรมที่ยาวที่สุดในโลก ตากธรรมตานข้าวใหม่หิงไฟพระเจ้า จากจุดเริ่มต้นขบวนมายังวัดสูงเม่น จากนั้น 17 นาฬิกาจะมีพิธีเปิดงานประเพณีตากธรรมตานข้าวใหม่หิงไฟพระเจ้า เวลา 19 นาฬิกาจะมีตานธรรมตานเทียนประจำปีมะโรงที่วิหารพระเจ้าใจดี ชมการประกวดหนูน้อยตากธรรมค่ะ ส่วนในวันที่ 24 มกราคม เริ่มตั้งแต่ 7 นาฬิกาเป็นต้นไป จะมีพิธีทำบุญตักบาตรแสดงธรรมปีงูใหญ่หรือปีมะโรง ชื่อเรื่องสมภมิตรจำนวน 1 กัณฑ์ และเจิมคัมภีร์ชุดปฐมฤกษ์ตากธรรม 67 คัมภีร์ เวลา 9 นาฬิกา 30 นาที ฟังการเสวนาเรื่องพระเจ้าล้านนา พระพุทธรูป และหลักธรรมคำสอน ความเชื่อ ผ่านงานพุทธศิลป์ จากนั้น 11 นาฬิกา ถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสามเณร เวลา 13 นาฬิกา มีกิจกรรมเจริญธรรมนุสติ หอคัมภีร์ปีมะโรง จำนวน 108 คัมภีร์ ถวายบูชาสมโภชองค์พระเจ้าใจดี วิหารวัดสูงเม่น เวลา 15 นาฬิกา 30 นาที เตรียมขบวนแห่สมโภชองค์พระเจ้าใจดี พระประธานในวิหารวัดสูงเม่น ที่หน้าอาคารไม้ที่ว่าการอำเภอสูงเม่นหลังเก่า เป็นจุดเริ่มต้นขบวน จากนั้นเวลา 16 นาฬิกา เริ่มขบวนแห่หัววัดต่างๆ สมโภชองค์พระเจ้าใจดีในรอบ 187 ปี จากจุดเริ่มต้นขบวนมายังวัดสูงเม่น และเวียนรอบวิหารพระเจ้าใจดี จากนั้นเชิญแต่ละขบวนเข้าไปในวิหารพระเจ้าใจดีเพื่อรับของที่ระลึก และทำบุญรับพรร่วมกัน และเชิญชิมผลิตภัณฑ์ข้าวใหม่แบบวิถีลานธรรม 7 ฐาน รอบวิหารพระเจ้าใจดี ตามรายการไม่ว่าจะเป็นข้าวจี่ ข้าวแคบ ข้าวควบ ข้าวหนมเส้น ข้าวกั้นจิ้น ข้าวนึ่ง และข้าวราดแกงค่ะ เวลา 19 นาฬิกามีพิธีแห่ข้าวใหม่และไม้หิงไฟพระเจ้าบูชาธรรม รอบวิหารพระเจ้าใจดีวัดสูงเม่น มีพิธีแปรรูปข้าวใหม่คือข้าวแดง ข้าวหลาม ข้าวปัน และการทำไม้หลัวหิงไฟพระเจ้า น้อมถวายในวันตากธรรม มีพิธีสวดธรรมบารมี 8,000 ชั้น และเจริญพระพุทธมนต์ล้านนา ล้านช้าง สมโภชองค์พระเจ้าใจดี ภายในวิหารพระเจ้าใจดีวัดสูงเม่น มีพิธีจุดประทีปล้านนา 108 ดวง และเวียนธรรมแผ่เมตตารอบวิหารพระเจ้าใจดี ถวายบูชาคุณพระรัตนตรัย ส่วนวันที่ 25 มกราคมค่ะ เริ่มตั้งแต่ 7 นาฬิกาเป็นต้นไป ทำบุญตักบาตรแสดงธรรม ตำนานครูบามหาเถร จากนั้นเริ่มพิธีตานข้าวใหม่เวลา 9 นาฬิกา 29 นาที มีพิธีหิงไฟพระเจ้า และเชิญร่วมตักธรรม ถวายเป็นรัตนตรัยบูชา ตามหลวงปู่ครูบามหาเถร เวลา 10 นาฬิกา 9 นาที มีพิธีทำบุญสมโภชองค์พระเจ้าใจดีวัดสูงเม่น และสืบชะตาธรรม 5,000 พระวสา เวลา 11 นาฬิกามีพิธีอัญเชิญคัมภีร์ชุดปฐมฤกษ์ที่ตากแล้ว ประดิษฐานขึ้นสู่หอพระไตรปิฎกอักขระภาษาล้านนาหรือหอฟ้า จากนั้น 11 นาฬิกา 30 นาที ถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสามเณร เป็นอันเสร็จบวรมวลค่ะ ทางด้านพระครูวิบูลย์สรพันธ์ รองเจ้าอาวาสวัดสูงเม่นเจริญพรว่า ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนทั่วจังหวัดแพร่และทั่วประเทศ มาร่วมตักธรรมและสมโภชพระเจ้าใจดีด้วยกันในรอบ 187 ปี หนึ่งเดียวในโลก ถือเป็นงานบุญธรรมทาน ประเพณีอนุรักษ์และเผยแพร่ธรรมคัมภีร์ใบลานโบราณ ประเพณีที่ครูบามหาเถรสั่งให้ทำทุกปีตลอด 5,000 พวัสสา เป็นบุญส่งเสริมการละชั่ว ทำดี และชำระจิตให้สะอาด เริ่มตั้งแต่ต้นปีเป็นต้นไป มาเห็นธรรมเป็นบุญตา ได้ฟังธรรมเป็นบุญหู ได้ปฏิบัติธรรมเป็นบุญกายและใจ มาชมผ้าห่อคัมภีร์โบราณ พิเศษสุดปีนี้ทำบุญสมโภชองค์พระเจ้าใจ๋ดี พระประธานในวิหารวัดสูงเม่นในรอบ 187 ปี และไฮไลท์สำคัญเชิญทุกภาคส่วนใส่ชุดขาวแล้วมาแบกธรรม มาร่วมสร้างประวัติศาสตร์ ร่วมขบวนแห่ธรรมที่ยาวที่สุดในโลกร่วมกัน ในวันเปิดงานวันที่ 23 มกราคม เวลา 16 นาฬิกา จากหน้าอาคารอำเภอสูงเม่นหลังเก่าบูรณะใหม่มายังวัดสูงเม่น นอกจากนั้นยังมีการเดินแบบผ้าไทยของผู้ใหญ่ และมีการเดินแบบของเด็กๆ ภายในงานอีกด้วยค่ะ
ครับผมขอกราบสาธุนะครับ และท่านพระครูปัญญาสารนิวิฐ เจ้าอาวาสวัดสูงเม่นนะครับ ประธานฝ่ายสงฆ์ของเฮานะครับ ท่านที่สองต้องบอกเลยว่า วัดสูงเม่น รองเจ้าอาวาสวัดสูงเม่นนะครับ ให้กราบนิมนต์ท่านกล่าวถึงความเป็นมาของการจัดงาน แล้วก็รายละเอียดมาแจ้งรายละเอียดกับพวก
ก็ขอถวายความเคารพหลวงพ่อพระครูปัญญาสารนิวิฐ เจ้าอาวาสวัดสูงเม่น ท่านดอกเตอร์พระมหาสิทธิชัย ชยสิทธิ ปต. เก่าจาก มจร วิทยาเขตแป้ แล้วก็เจ้าอาวาสวัดร่องฟอง ผู้จัดการโรงเรียนบวรวิชชาลัย เจริญพรท่านนายอำเภอสูงเม่น ท่านนายกเทศมนตรี ท่านสำนักพุทธ ท่านท่องเที่ยว ททท. ท่านวัฒนธรรม ท่าน คช. ท่านเอกชัย ประธานสภา ท่านอดิศร สื่อมวลชนทุกท่านเลยนะ วันนี้อากาศก็ลุ้นเหมือนกันครับ เพราะเป็นพยากรณ์อากาศเนาะ แต่คือในวัดแป้ ตี้ว่าเมื่อธรรมตึงบ้านตึงเมืองเนี่ย เปิ้นมาฝากหื้อคนเมืองแป้ดูแล ก็ยากจะใด จะดูแลหื้อธรรมเนี่ย อยู่ไปถึง 5,000 ปี๋ ซึ่งก็เป๋นโจทย์ตี้มันอยู่กับใบลาน ใบลานเนี่ยมีอายุจ๋ำกัด ถ้าหากว่าปี๋นึ่งเนี่ย เฮาบ่ออกมาตากเนี่ย มันมีความชื้น มีความชื้น ใบลานก็จะกรอบเสียง่าย อายุสั้น อายุ 100 ปี๋ 200 ปี๋ก็ไปละนะ แต่ผ้าด้ายเนี่ย แล้วก็เมื่อห่อผ้าด้ายมันมีความชื้น ก็ต้องมาตาก ก็จะทำหื้อคัมภีร์มันยืดยาว หลวงปู่ก็เลยเอาวิธีนี้แล้วกั๋น เปิ้นก็เลยนำธรรมสมัยนั้นนะ เปิ้นไปสร้างทุกเมือง ธรรมก็ปรากฏทุกเมือง กะนี้เมืองไหนเปิ้นทำ หลวงปู่ก็ไปเป๋นประธานเนี่ย แล้วก็มาเยียะตี้บ้านเฮา บ้านสูงเม่น กะนี้เมื่อเปิ้นเยียะแล้ว หยังแล้ว กะนี้เปิ้นก็สั่งไว้ สั่งลูกศิษย์เปิ้นไว้ ลูกศิษย์เปิ้นในเมืองแป้ก็มีหลายต๋น แต่ต๋นตี้เปิ้นไว้ใจ๋ตี้สุดก็คือครูบาคันธา วัดเหมืองหม้อสมัยนั้น ว่าเถิงเวลา ครูบาคันธาเหย เดือนถึงปี๋เรื่องเนี้ย หื้อไปบอกปาศรัทธาสูงเม่น ปาศรัทธาเมืองแป้ ร่วมกับเจ้าหลวงเจ้าเมืองเน่อ นะ หื้อไปเปียวหอธรรม เปียวหอธรรม เอาธรรมมาตาก แต่ว่าธรรมเนี่ยอย่าไปทำคนเดียว ทำบุญเนี่ย สร้างวัดก็ดี สร้างธรรมก็ดี เกี่ยวกับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ย อย่าไปยะคนเดียว หื้อจวนกั๋นมาทั้งนั้น ตากธรรมเนี่ยนะ เป๋นงานตี้เฮาบ่ได้กึ๊ดเอง บรรพบุรุษของเฮาคนแป้เนี่ยนะฮะ ก็คือหลวงปู่ครูบามหาเถร เปิ้นเป๋นคนแป้ เป๋นปฐมสังฆครูบา เป๋นคนแป้ตี้ไปเป๋นเจ้าอาวาสวัดพระสิงห์หลวง สมัยนั้นจื้อว่าวัดสิงห์หลวง แล้วก็เปิ้นก็ได้เกิดในยุคตี้บ้านเมืองเฮาเนี่ย เรื่องของภูมิปัญญาล้านนา เฮาก็สูญหายไปหลาย มันเป๋นภูมิปัญญาใหม่เข้ามา ตลอดจ๋นเถิงภูมิปัญญาตางศาสนาของเฮา คัมภีร์พระไตรปิฎกก็ปรากฏเหลือน้อย บ่มี หลวงปู่เปิ้นก็เลย เปิ้นได้เฮียนตางภาคปริยัติ ภาคปฏิบัติ จ๋นเถิงปฏิเวธ สำเร็จกิจของเปิ้นละ กิจส่วนตั๋วเปิ้นสำเร็จ เปิ้นก็เยียะกิจจะได้เมืองเปิ้น เปิ้นก็เลยกึ๊ดว่า ก่อนตี้จากไปเปิ้นก็จะเยียะหยังหื้อบ้านหื้อเมือง หื้อล้านนา แล้วก็ล้านจ๊าง หลวงพระบางเนี่ย ด้านธรรม เพราะว่าตี้ไหนบ้านเมืองก็ยังคงอยู่ ตี้ไหนไล่แล้วก็บ้านเมืองสลายเนี่ย แต่ก็เป๋นเสี่ยงๆ เปิ้นก็เลยไปร่วมกับเจ้าเมืองทุกเมือง สร้างคัมภีร์ตึงหมด เจ้าเมืองทุกเมือง เลยจะอยากจะยกยอหลวงปู่ ก็เลยมีมติร่วมกั๋นว่าธรรมตึงหมดเนี่ย เฮาไปไว้เมืองแป้ละ ไปเก็บไว้ตี้เมืองแป้ คราวนี้เมืองแป้เนี่ย เฮาเป๋นเมืองน้อยๆ
ครับ ขอถวายความเคารพ หลวงป้อพระครูปัญญาสารนิวิฐ เจ้าอาวาสวัดสูงเม่น อาจารย์ด็อกเตอร์พระครูวิบูลย์สรพันธ์ อาจารย์พระมหาชัดเทพ ผู้อำนวยการสถาบันอนุรักษ์คัมภีร์ใบลาน ท่านนายอำเภอสูงเม่น ท่านนายกเทศมนตรีตำบลสูงเม่น ท่านท่องเที่ยววัฒนธรรม สำนักพุทธ ตลอดจนถึงสื่อมวลชน ท่านประธานวัฒนธรรมจังหวัด และญาติโยมสาธุชนทุกๆ ท่าน ของดีที่สุดในพระพุทธศาสนา ตี้พระพุทธเจ้าทุกพระองค์บูชา แม้ว่าพระองค์จะเกิดก็ต๋าม บ่เกิดก็ต๋าม สิ่งนั้นมีอยู่บนโลก นั่นก็คือธรรมะ ธรรมะตั๋วเนี้ยอยู่ตี้ไหน โดยนามธรรมนี่ เฮาก็ได้ฮู้ได้หันกั๋นอยู่แต่ละท่านแต่ละคน แต่โดยรูปธรรมเนี่ย อยู่ตี้วัดสูงเม่น นักตี้สุดก็คือคัมภีร์ใบลาน ทำไมอาตมาถึงนะกล่าวได้อย่างมั่นใจ๋ เพราะในอภิธัมมัตถสังคหะ เปิ้นพรรณนาคุณของพระธรรมเอาไว้ ในอภิธรรมปิฎก ฉะนั้นแล้วของดีตี้สุดอยู่ตี้วัดสูงเม่นนี่ ประเพณีตากธรรมจึงเป๋นประเพณีตี้รื้อฟื้นความเป๋นมนุษย์ ตี้มีความสงบ ตี้มีความคิด ตี้มีความสมัครสมานสามัคคี สืบทอดมา โดยตี้นักปราชญ์เมธีชนตังหลายบ่ละบ่ลืม หลวงปู่ครูบามหาเถรนะ เฮาบ่ได้หันบูรณะพระเจ้าใจ๋ดี อาตมาก็ได้เป๋นนะ หัวหน้าศาลานะ ปาคณะบวรศีลบวรธรรม และก็คณะครูนะ มาจ้วยอำนวยก๋านนะ จ๋นแล้วเสร็จ อยู่เป๋นอย่างยิ่งเลยว่าพระเจ้าใจ๋ดีเนี่ย มีจั้นในก๋านบูรณะภายในเนี่ยมีร่องรอยอยู่บ่ต่ำกว่าสี่ครั้งมาละ ครั้งนี้ถ้าจะนับนะ โดยประมาณก็คือน่าจะเป๋นครั้งตี้ห้า หรืออาจจะนักกว่านั้นนะ เพราะเอาดูต๋ามผิวพระนะ ตี้ได้ทำก๋านบูรณะในส่วนตี้ชำรุดนะ ปั้นเสริมขึ้นมา แล้วก็หน้าบันวิหารตี้อยู่เบื้องหลังของคณะผู้แถลงข่าว อยู่เบื้องหน้าของสื่อมวลชนเนี่ย อันนี้ก็ได้นะ ทำก๋านปิดทองปิดคำหื้อกั๋นนะ ก็เลยสดใส ส่วนตี้เป๋นกระจกนะ ตี้เป๋นแก้วจืนนั่น ขัดบ่ได้นะ อาจ๋ารย์วันเพ็ญ ขัดบ่ได้ มันเสื่อมสภาพ ขัดก็ปุ้ยออก ก็เลยใส่กระจกสมัยใหม่เข้าไป
ขอบคุณนะครับ ท่านด็อกเตอร์พระมหาสิทธิชัย สิทธินะครับ เจ้า
เจ้าอาวาสวัดสูงเม่นครับ ท่านพระครูวิบูลย์ สรพันธ์ครับ ท่านสิทธิชัย ต้องฟองครับ ท่านนายกสภาวัฒนธรรมจังหวัดแพร่ ท่านประธานหอการค้านะครับ ท่านสื่อมวลชนทุกแขนงที่มาร่วมในวันนี้ครับ ท่านกำนัน ท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับ ได้มาดำรงตำแหน่งก็มาร่วมพิธีร่วมงานนะครับ ก็เป็นที่ทราบกันว่า พอหลังจากที่เรามีการเฉลิมฉลองปีใหม่ เปลี่ยน พ.ศ. นะครับ ทุกวันขึ้น 14 13 ถึง 15 ค่ำเดือน 4 เหนือนะครับ เราจะมีงานของดีที่วัดสูงเม่นของเราก็คืองานประเพณีตากธัมม์ ตานข้าวใหม่ หิงไฟพระเจ้านะครับ ซึ่งในงานนะครับ ก็อยากจะ ใช้กระบอกเสียงตรงนี้เชิญชวนพี่น้องนะครับ พี่น้องผู้ที่หลงใหลในเรื่องของการทำบุญ แล้วก็เชิญชวนศรัทธาของวัดสูงเม่นเนี่ยบอกข่าวไปทางญาติพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลนะครับ ว่าเชิญชวนมาเที่ยวงานนะครับ การประเพณีตากธัมม์ ตานข้าวใหม่หิงไฟพระเจ้า ซึ่งในงานมีสาระสำคัญที่เป็นประเด็นนะครับ คือว่าทำอาจารย์เบียร์บอกว่าเอามาตากนะครับ เพื่อที่จะดำรงรักษาธรรมที่เราเขียนไว้ที่คัมภีร์ใบลานเนี่ย เพื่อให้นั้นนะครับ ในงานนะครับ เราก็จะมีการทำเกี่ยวกับอะไรที่เป็นข้าวนะ เพราะขึ้นปีใหม่นะ เราคิดถึงผู้ที่มีพระคุณนะ เราก็จะทำเรื่องของตานข้าวให้ผู้มีพระคุณนะครับ ซึ่งมาที่วัดสูงเม่นนี้นะครับ จะมีกิจกรรมนะ เกี่ยวกับข้าวเยอะแยะมากนะครับ ไม่ว่าเป็นข้าวจี่ ข้าวแคบ ข้าวควบนะ ข้าวนึ่งนะ แล้วก็โผล่ไปถึงข้าวราดแกงที่เราจะต้องมากินนะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากจะเชิญชวนนะครับนะ แล้วก็อาศัยสื่อมวลชนทุกแขนงในวันนี้นะครับ เชิญชวนให้พี่น้องนะที่อยากจะมาเที่ยวงานของตากธัมม์ งานประเพณีตากธัมม์ ตานข้าวใหม่หิงไฟพระเจ้าของวัดสูงเม่นเรานะครับ เรามีกิจกรรมเยอะแยะนะครับ ทำบุญทุกเช้า เรามีการเทศนาฟังธรรมตลอดนะครับ ก็ถือโอกาสนี้นะ ในนามของอำเภอก็สนับสนุนเรื่องของการจัดกิจกรรมทุกขั้นตอนนะครับ ก็จะมาร่วมกิจกรรมตลอดนะครับ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านครับ ขอบคุณครับ
เรื่องของเยียะจาใดนะครับ 365 วันเนี่ยนะครับ ซึ่งนายกเปิ้นอู้ตลอดว่า ทำหื้อฤดูกาลเป๋นไฮซีซั่นนะครับ จังหวัดแป้เฮาก็ถือว่าอยู่ในสมรภูมิตี้ดีนะครับ เอาเสียอี้นะครับ แล้วก็แหมประเด็นนึ่งนะครับ หลายๆ ท่านคงจะได้ดูในเฟซบุ๊กเพจหรือว่าในสื่อต่างๆ นี่นะครับ ก็ขออธิบายว่า การสถานการณ์ท่องเที่ยวจังหวัดแป้เนี่ยนะครับ จริงๆ แล้วเนี่ย เฮามีห้องประมาณ 1,700 ห้องนะครับ แต่ว่าแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ เฮาจะอยู่นอกหน้าโลหน้าไฮนะครับ พอหมดปี๋ หมดช่วงเทศกาลตี้เป๋นเรื่องของอุณหภูมิหรืออากาศหนาวเนี่ยนะครับ เข้าสู่หน้าฮ้อนเนี่ย นักท่องเที่ยวไปหายลงทะเลหมดนะครับ หน้าฝนนี่บ่มาเลยนะครับ แต่ปัจจุบันพฤติกรรมนักท่องเที่ยวเปลี่ยนมา เพราะฉะนั้นคือหนึ่งในกิจกรรมและก็สถานการณ์ท่องเที่ยวของจังหวัดแป้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ อันนี้ก็ขอที่ว่าเฮาจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามา เพราะว่าส่วนหนึ่งมีการ ถ่ายทอดสื่อสารภาษาถิ่นนะครับ โดยเฉพาะสมัยนั้นเนี่ยเป๋นไมโครฟิล์มนะครับ ตี้เอาไปสื่อสาร โดยเฉพาะเรื่องของก๋านตี้มีภาษาพื้นถิ่นนะครับ แล้วก็อักขระล้านนาก็จะอยู่ในของกลุ่มนักวิชาการตวยนะครับ ซึ่งเมื่อปี๋ 30 เนี่ยเปิ้นมาเป๋นอาจ๋ารย์ตี้อยู่ตี้ มช. ตวยนะครับ ในส่วนเรื่องสถานการณ์ท่องเที่ยวถือว่าอยู่ในช่วงตี้โชคดีนะครับ แล้วก็ช่วงตี้มีโอกาสนะครับ บ่ว่าจะเป๋นเรื่องของตางรัฐบาลเองนะครับ ตางสภาหอไทยหรือว่าหอการค้าเนี่ยครับ เปิ้นก็คัดเลือกจังหวัดแป้นะครับ 1 ใน 10 เมืองรองตี้จะยกระดับเป๋นสู่เมืองหลักนะครับ เพราะฉะนั้นกิจกรรมโครงการต่างๆ รวมไปถึงเรื่องของโอกาสตี้เฮาได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลเอง จากจังหวัดเองนะครับ หรือว่าจากหลายๆ
ก๋านขับเคลื่อนงานภายใต้ของกระทรวงวัฒนธรรมนะเจ้า ตี้ทางสำนักงานเนี่ยได้บูรณาการขับเคลื่อนงานด้านศาสนา ศิลปะ แล้วก็วัฒนธรรมนะเจ้า เพื่อตี้จะสืบสานแล้วก็ฮักษาต่อยอดในกิจกรรม ในทุกๆ กิจกรรมนะเจ้า ประเพณีทั้ง 12 เดือนภายในจังหวัดในปี๋นี้นะเจ้า ก็ได้นำเรียนทางพระคุณเจ้านะเจ้า ว่าทางสำนักงานในปี๋นี้นะเจ้า เฮาจะจัดกิจกรรมตี้เสริมเข้ามานะเจ้า ก็คือกิจกรรมเจริญธรรมานุสตินะเจ้า ห่อคำชานะเจ้า ถวายสมโภชองค์พระเจ้าใจ๋ดีนะเจ้า ซึ่งในกิจกรรมนี้เนี่ยก็จัดทั้ง 3 วันนะเจ้า ตี้จะเอามาบูรณาการแล้วก็ขับเคลื่อนงานนะเจ้า แล้วก็ก๋านขับเคลื่อนงานของวัดสูงเม่นเอง ต้องบอกว่าเป๋นชุมชนคุณธรรมตี้ขับเคลื่อนด้วยพลังบวรนะเจ้า บ้าน วัด ราชการ โรงเรียนนะเจ้า แล้วก็มีความเข้มแข็งนะเจ้า แล้วก็ต๋อนนี้เนี่ยก็ยังเป๋นชุมชนตี้เป๋น ต้องบอกว่ามีโลโก้นะเจ้า ตี้จะเห็นว่าบวรออนทัวร์นะเจ้า ก็คือนำชมนะเจ้า นำชมในสถานที่ท่องเที่ยวภายในบริเวณวัดสูงเม่นนะเจ้า ตี้มีแหล่งเรียนรู้นะเจ้า หื้อเด็กและเยาวชน แล้วก็ประชาชนตี้สนใจ๋ได้เข้ามานะเจ้า แล้วก็ยังเป๋นชุมชนตี้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะเจ้า
มาก็คงจะได้แถมน้อยเนาะ คือชัดเจนยิ่งขึ้น โดยสรุปก็คืองานเนี่ยอาจจะมีอยู่ห้าบุญนะ ห้าบุญ ก็คือหนึ่ง และปี๋นี้จะเกี่ยวกับในหลวงเลยเนาะ 72 พรรษา ตี้เปิ้นจะครบ 6 รอบ ปี๋นี้ก็ประเทศไทยเฮาก็จะมีหลายกิจกรรมตี้ทำเฉลิมพระเกียรติ และสุดท้ายก็เป๋นบุญปี๋มะโรง บุญปี๋มะโรงเนี่ย ปู่เปิ้นมาแป๋งมาสร้างไว้ต๋อนเปิ้นเป๋นเจ้าอาวาสอยู่วัดพระสิงห์หลวง ซึ่งพระสิงห์ ท่านพระมหา ท่านธนพุ วันแรกไฮไลท์สำคัญก็คือเรื่องของขบวนแห่เนาะ ขบวนแห่ ปี๋นี้เฮาใจ๊ธีมเรื่องของใส่ชุดขาว ขาวล้วน <laughs> ปี๋นี้เลยขอ ก็ได้ไอเดียจากเนี่ย โยมโอนี่แหละนะ เปิ้นมีไอ้ครับ มันจะบ้านตุ้งโฮงก็จะเป๋นบลูไอ้ครับ บลูวิลเลจไอ้เงี้ย หอการค้า ไอเดียจากสื่อ จากท่านประธานสภาจังหวัดเนี่ย ท่านเอกชัย เปิ้นก็โปรโมทเรื่องต่างๆ เนี่ย อาตมาก็ดูจากในสื่อนี่แหละ ยุคนี้มันบ่ต้องไปดูงานไหนเนาะ <laughs> ดูในเฟซนี่ หันตั๋วอย่าง ก็เนี่ย ก็เลยได้ธีม อย่างวัดสูงเม่นนะเนี่ย เขาใจ๊กำว่า Manuscript Temple คือมันดูสากลหน่อย ก็เป๋นวัดคัมภีร์ หรือว่าวัดพระธรรม อันนี้ก็เหมือนกั๋น นี่ ต๋อนเนี้ยอำเภอเปิ้นอุตส่าห์แบบลงทุน ตางจังหวัดเปิ้นก็หื้องบ
ทุกหมู่บ้านตี้มาร่วม ได้เดินทางมาร่วมนะครับ ในวันนี้นะครับ เรียนเชิญทุกท่านได้รับนะครับผม พระสังฆจายนะครับ หลังจากนั้นท่านก็ไปรับในส่วนของคัมภีร์ธรรมนะครับ เพื่อตี้จะมาถ่ายรูป ต๋อนนี้เฮาจะขออนุญาตในก๋านบันทึกภาพกั๋นก่อน ก่อนตี้เฮา เก้าอี้ทั้งสามชุดนะครับ เพื่อตี้จะบันทึกภาพร่วมกั๋นนะครับ เรียนเชิญท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านอย่าเพิ่งกลับบ้านนะครับ เดี๋ยวเราจะร่วมบันทึกภาพในการแบกธรรมนะครับ แล้วก็ร่วมกันเวียนธรรม เดี๋ยวเราจะให้เจ้าหน้าที่ของเรา เจ้าอาวาสวัดสูงเม่นนะครับ พระครูปัญญาสารนิวิฐนะครับ ประธานฝ่ายสงฆ์นะครับ ขอบคุณท่านดอกเตอร์พระครูวิบูลย์สรพันธ์ ผู้อำนวยการสถาบันอนุรักษ์คัมภีร์ใบลานวัดสูงเม่นนะครับ ขอบคุณท่านดอกเตอร์พระมหาสิทธิชัย ชยสิทธินะครับ ผู้อำนวยการวัดฮ่องฟองนะครับ ขอบคุณท่านนคร สายยืด นายอำเภอสูงเม่นนะครับ ขอบคุณท่านจงกลณี อินทสมใจ นายกเทศมนตรีตำบลสูงเม่น ขอบคุณท่านดอกเตอร์ทัศนีย์ ดอนเนตร วัฒนธรรมจังหวัดแป้นะครับ ขอบคุณท่านอนงค์รักษ์นะครับ ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนานะครับ ขอบคุณท่านทัศนีย์ ดวงเนตร พัฒนาการอำเภอสูงเม่น ขอบคุณท่านอนันต์ กีฬาวัฒนธรรมจังหวัดแป้นะครับ ท่านรองนะครับผม ในส่วนของการท่องเที่ยวนะครับ ท่านสำนักพุทธนะครับผม ต้องขอขอบคุณมากๆ เลย แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ที่
อธิษฐานเด้อ อธิษฐาน อธิษฐาน คัมภีร์ขึ้นจรดหัว
พร้อมกับนี้สะอาดสะอ้านนะครับ นำโดยท่านศรัทธานะครับ ที่เขาเข้าโรงเรียนนะครับ ทางฝั่งทิศตะวันตกนะครับ นั่นก็คือในส่วนของนคร